สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กับผมนะฮะ money PS เกี่ยวกันหาเงินฟรีไปด้วยกัน วันนี้เราจะมาทำการถอนเงินเข้าเบอร์มือถือสำหรับใครที่จะถอนเข้าในของ True Money Wallet ก็สามารถถอนได้นะ แต่ว่าผมจะ เติมเงินเข้าเบอร์มือถือนะครับ ก็ตามนี้กันเลยนะครับ ก็ มันจะมีให้เราถอนประมาณ สิบโมงใช่ไหมตอนนี้เก้าโมงห้าสิบเจ็ดนาทีละนะครับ ก็เหลือเวลาประมาณสามนาที เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ทุกๆอ่าเก้าโมงห้าสิบห้านาทีนะครับ เขาจะเอาบัตรเติมเงินมาให้เรานะครับ สามารถดูได้นะ กดไปตรงที่เชิญที่ผมขีดเอาไว้ให้ได้เลยนะครับ กดเข้าไปแล้วก็แลกได้เลยนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นมาว่าเติมเงินมือถือและและบัตร True Money นะครับ อ่าเวลานะครับประมาณ ทุกอ่าเก้าโมงห้าสิบห้านาทีเขาจะเติมบัตรนะ บัตรเห็นไหม True Money Wallet มี หนึ่งร้อยห้าสิบบาทมียี่สิบห้าใบนะครับสามร้อยบาทมีอยู่สิบสองใบแล้วก็ห้าร้อยบาทมีอยู่หกใบนะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาทำการเติมเงินมือถือนะครับ True Money Wallet คือถ้าเติมแล้วมันจะโดนในของค่าธรรมเนียมในการ เติมนะครับ ก็คือในตัวแอปเนี่ยมันไม่เสียหรอกแต่ว่าในตัวในของ True Money Wallet อ่ะเขาจะกินค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างแพงนะครับ ผมก็เลยเอาเป็นว่าเติมเงินเข้าเบอร์มือถือแล้วกัน ส่วนเบอร์มือถือนะครับก็คือถ้าเราเติม ห้าสิบ ก็จะใช้ในของ ห้าพัน ดาวแรก ซึ่งตอนนี้ผมมีดาวอยู่ทั้งหมดประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะฮะ ผมจะแลกไปที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ แลกไปที่ หนึ่งร้อย บาท ก็ หนึ่งร้อย บาทตรงนี้ใช้ประมาณ หนึ่งหมื่น แรกนะครับ มีอยู่ สิบเจ็ด บาทนะครับ ส่วนขั้นตอนต่างๆ แล้วก็เวลานะครับอตอนเช้านะครับ มีเวลาประมาณ สิบ สิบนาฬิกาเนาะแลกได้ แล้วก็ตอนบ่ายมีเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาแลกได้อีกครั้งหนึ่งก็คือหนึ่งวันแลกได้สองครั้งนะครับ แลกได้ทั้งของ เอ ไอ เอส ดี แท็ก แล้วก็ TrueMove กันเลยทีเดียวนะครับ ตามนี้เดี๋ยวเราไปแลกเบอร์มือถือกันอ่าเติมเงินเข้าเบอร์มือถือกันนะครับ ใกล้จะ สิบนาฬิกาแล้วตอนนี้ เก้าโมงห้าสิบเก้านาทีอ่า ก็คือในของตัวแอปเนี่ยหนึ่งวันจะถอนได้แค่หนึ่งครั้งนะจะแลกได้แค่ครั้งเดียวนะครับหนึ่งวันได้หนึ่งครั้งนะครับ จะได้ สิบโมงละรออีกแป๊บนึงนะครับ สิบนาฬิกาก็คือเข้าไปแลกเลยนะ เนื่องจากว่ามีคนแลกเยอะมากถ้าเราช้าๆนะครับ ก็จะไม่ทันด้วยนะฮะกดเข้าไปเติมเงินมือถือ สิบนาฬิกาพอดีเลย แล้วก็รอมันโหลด แล้วก็ใส่เบอร์นะครับ ใส่เบอร์ตรงนี้นะครับ ใส่เบอร์ของเราได้เลยนะครับ ก็เลื่อนมาข้างล่างไปที่หนึ่งร้อยบาทอ่าหนึ่งร้อยบาท แล้วก็กดส่งไปได้เลยนะครับ ขอไวๆนะ ช้าๆเดี๋ยวไม่ทันกดยืนยัน ถูกต้อง แล้วก็รอมันโหลด อืม คือมีคนแลกเยอะมากนะครับ ถ้าเรา แลกช้าเนี่ยมันจะไม่ทันนะ คือเราเข้ามารอเลยนะ อย่างเช่นตอนนี้คือผมเข้ามารอแลกเลยนะ ก็รอมันโหลดนะครับ มันอาจจะช้าหน่อยนะฮะ โอเค เห็นไหม จำนวนในการแลกไม่เพียงพอ เหมือนว่ามีคนแลกไปแล้วนะ เอาใหม่รอบนึง เอาใหม่รอบหนึ่งนะฮะ น่าจะมีคนแลกไปหมดแล้วแหละมั้งน่าจะไม่ทันนะฮะ เนี่ยไม่เพียงพอเนี่ย เห็นปะมันหมดแล้วนะครับคือช้าๆไม่ทันเห็นปะ คือมีคนแลกไวมากนะ เข้ามาดูอีกรอบนึง เนี่ยหมดแล้วเห็นไหม <laughs> ไม่ทันนะฮะช้าไปนิดนึงนะฮะไม่ทันเสียดายมาก แล้วก็ยังมีเวลาให้เราแลกอีกประมาณ ไอตอนประมาณ สิบสี่นาฬิกาอีกครั้งหนึ่งนะหนึ่งวันแลกได้สองครั้งนะครับก็คือถ้าเราแลกได้หนึ่งครั้งก็หมดแล้วนะแต่ว่าถ้าเรายังแลกไม่ได้ก็ยังมีเวลาให้เรา แลกอีกนะครับก็ สิบสี่นาฬิกานะครับยังแลกได้อีกหนึ่งครั้งนะครับถ้าเรายังแลกไม่ได้นะ ก็ตามนี้นะครับคือไม่ทันนะครับแต่ส่วนในของ True Money Wallet ก็ยังเหลือในของบัตรสามร้อยบาทนะครับมีอยู่หกใบใช้คะแนนประมาณ สามหมื่น คะแนนนะครับ สามหมื่น คอยหรือดาวนั่นแหละผมมีแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ยังแลกไม่ได้นะฮะ ตามนี้เดี๋ยวเราไปดูในของวิธีในการเล่นหาแต้มหาคะแนนกันนะครับ มาครับเข้ามาในของตัวแอปเล่นเกมกันเลยเมื่อกี้มันจะเป็นในของเว็บไซต์เนาะก็จะเป็นในของตัวแอป Happy Dummy นะครับ ก็คือการหา ดาวหรือว่าคอยนะครับข้างบนนี้นะครับ มันก็ได้จากการเชิญเพื่อนนะครับได้จากการเชิญเพื่อนหลักๆเลยก็คือได้จากการเชิญเพื่อนนั่นแหละนะครับ กดไปตรงที่เชิญนะครับหรือจะเล่นก็ได้นะแต่ว่าเล่นจะได้น้อยเชิญเพื่อนได้เยอะนะครับ กดเข้ามานะครับก็จะมีในของเชิญนะครับกดเข้าไปได้เลยนะแล้วก็คัดลอกลิงก์เอาไปเชิญเพื่อนแนะนำเพื่อนได้เลย ส่วนรหัสแนะนำของทุกคนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับรหัสแนะนำของทุกคนนะ และเอาให้เพื่อนคนที่สมัครมาเขายังไม่ได้ใส่รหัสแนะนำเขาจะมีเมนูในการใส่รหัสแนะนำอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ที่ผมวงไว้ให้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ใส่มันจะมีช่องในการใส่รหัสแนะนำอยู่ตรงนี้ ก็ให้คนนั้นใส่เข้าไปนะครับแล้วก็จะได้รับ ดาวคนที่ใส่ก็จะได้รับคะแนนต่างๆนะครับ ส่วนถ้าใครที่อยากเล่นเพื่อทำการหาคอยนะครับหาดาวเอาไปแลกเงิน True Money Wallet ก็สามารถเล่นได้ จากทัวร์นาเมนต์นะครับทัวร์นาเมนต์ตรงนี้ กดเข้าไปได้เลยแล้วก็ตรงนี้ครับ จะมีเมนูทั้งหมดประมาณสามเมนูข้างบนนี้ก็คือ ไพ่แคนดัมมี่ ป๊อกเกอร์นะครับต่างๆก็กดเล่นได้ ย้ำนะว่าแอปนี้เล่นฟรีนะครับเล่นฟรีนะครับมันเติมเงินได้แต่ว่าไม่แนะนำให้เติมนะครับมันเล่นฟรีได้ปกติก็คือผมเล่นฟรีมาประมาณปีกว่าๆแล้วก็ยังได้เงินนะฮะก็ ผมไม่ได้เติมสักบาทเลยผมก็หาเงินจากในของตัวแอปนี้ได้ประมาณ สามพัน บาท กว่าๆแล้วนะครับแค่หาฟรีนะครับก็ได้ สามพัน บาทกว่าๆแล้วไม่ได้เติมเงินอะไรเลยนะ อ่ะพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีการเล่นเนาะก็คือใช้สิบเพชร ใช้สิบเพชรนะครับเพื่อทำการเล่นเพชรพวกนี้เราได้จากการเชิญเพื่อนนะครับคือจริงๆเราแค่กดแชร์แค่นี้แหละเราก็ได้เพชรแล้วนะครับไม่ได้เชิญหรอกเราแค่กดแชร์เราก็ได้เพชรแล้วนะครับ ก็มาเล่นนะครับ ถ้าเราชนะเราจะได้อยู่ที่ประมาณ สามร้อย คอยนะครับ อันดับสองก็จะได้หนึ่งร้อยคอย อันดับหนึ่งก็จะได้สามร้อยคอย ถ้าชนะนะ เล่นตลอดครับ มีคนเล่นตลอดทุกวันนะครับ เล่นง่ายๆ มันไม่ได้ยากนะ วิธีในการเล่นต่างๆ ก็เมนูพวกนี้ก็มีหมดแหละนะครับ ตรงนี้ก็คือนี่ครับ ชนะได้รับอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ wallet นะครับ ก็ ลงทะเบียนได้เลยนะครับ เวลาของมันมันก็จะมีจำกัดเวลาในการเล่นก็คืออยู่ที่ สามทุ่ม ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะ ตามนี้ นี่ครับ หา หาเล่นได้นะ หาเล่นได้ หาตรงที่คำว่าคอยเนี่ย คอยเนี่ย ไอ้พวกเหรียญเนี่ย คือเอาไปแลกเงิน True Money Wallet ได้นะ และยังมีกิจกรรมในการจับอันดับต่างๆนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ อันดับนี่ ตรงนี้นะครับ อันดับ ถ้าเราได้อันดับสูงๆ เราก็ได้เงินนะ ตรงนี้นะครับ นี่ต่างๆเนี่ย เนี่ยอันดับเนี่ย เห็นไหมอันดับหนึ่งได้ สามพัน True Money นะ อันดับสองเนี่ย ได้ พันห้าร้อย อันนี้ก็เกี่ยวกับการเล่นเกมนั่นแหละนะครับ ซึ่งการเล่นเกมของเขาก็ไม่ไม่ยากนะ อันนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจละ ผมคงจะไม่ได้บอกนะครับ แล้วก็ภารกิจรายวันก็จะได้คอยต่างๆ ตรงนี้ด้วยนะ เอาไปแลกเงินได้นะฮะ นี่ ก็ภารกิจรายสัปดาห์รายวันต่างๆก็มีนะครับ แล้วเราก็มีประมาณแค่นี้นะ ลองศึกษามาเล่นดูนะครับ มันไม่ได้ยากหรอก ถ้าใครที่ว่างๆก็เล่นได้นะครับ แต่ใครที่ ไม่เล่นก็ผ่านได้นะครับ วันนี้ก็มาเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์และกดติดตามรอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก money PS ด้วยนะครับ บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะ สิบสี่นาฬิกาแล้วนะฮะ อันนี้คือมาแลกอีกครั้งหนึ่งนะ โอเค สิบสี่นาฬิกาพอดีละ กดแลกเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแลก รอบที่สองนะ ถ้าแลกหนึ่งวันเราแลกไม่ได้ เราก็สามารถแลกในรอบที่สองก็คือเวลา สิบสี่นาฬิกานะครับ ลองดูว่ารอบนี้จะแลกได้ไหมนะ ดูกันก่อนนะ มันยังโหลดอยู่นะฮะ <laughs> คือมานั่งรอเลยนะ ว่าจะทันหรือเปล่า ก็รอมันโหลดกันก่อน โหลดไปเรื่อยๆ นานมาก นานอยู่ นานอยู่ อ๋อ น่าจะเน็ตช้าหรือว่าคนมาทำการแลกเยอะนะครับ ก็เลยต้องรอ โอเค ได้ อ่ะ ล็อกอิน น่าจะได้นะ อ่า ลองอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ส่งยืนยัน ลองอีกครั้งหนึ่งนะฮะ อ่า มาแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วครับ เข้าละ เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะครับ ก็คือหนึ่งวันแลกได้แค่ครั้งเดียวนะ ถ้าเราแลกไปแล้วเห็นปะ ขออภัยไม่สามารถแลกได้แล้ว คือ เราแลกไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ได้รับมาละ เดี๋ยวให้ดูนะครับ คือผมแลกเข้ามือถืออีกเครื่องหนึ่งนะฮะ มาครับ ผมแลกเข้าในของมือถือเครื่องนี้นะ กดมาหนึ่งร้อยนะฮะ นี่ เห็นปะเวลา สิบสี่นาฬิกาเนี่ยไปเห็นปะสิบสี่นาฬิกาเนี่ย เติมเนี่ยหนึ่งร้อยเนี่ย โอเค ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็คือถือว่าเติมปุ๊บเข้าปักไม่จำเป็นต้องรอนานนะครับ ก็ถ้าแลกตอนเช้าไม่ได้ก็มาแลกตอนบ่าย อ่า อีกทีนึงนะครับ ก็ตามนี้แล้วกันนะฮะ ใครที่สนใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ กดลิงก์จากใต้คลิปได้เลยนะ ใครที่จะเล่นด้วยกันก็กดลิงก์จากใต้คลิปไปโหลดแอปได้เลยนะครับ บ๊ายบาย